แอานรถกับเาไปแกเลยเลยแก่เลยต้องขาเขาพี่ขาจะบอกว่ลอ่าลว้ทอนสิามคนนเง้ยโมจบยังมจบก็นี่เพื่อเราไงงานจากอตลอดเออนหว่านั่งยตลอดไป เขาจรงเขาจริงเลยนะเนี <spe plane> <im <sharing> <im <flags Bla i> ่ยเขาเจอตาเปลือกไทยน้องแกนะคุยกแก่ชุ่ช่วงเวลาสำคัญมาแล้วค่ะเดี๋ยวยอจะรักน้องฉันตลอดไปมากครับผมจด้วยเจจััจับจัจับัจับจับจับจั เไปไหวไ่ไดว่าชนิดนึงเขาไปไหว่ไดอันนี้อ่ขที่ไม่ไายนเลี้ยงมาข้อถามเขาบอกว่าเขาอยากได้ในหวขที่เครั้งนึ่ที่อยางได้หรือว่าเป็มในชีวิตของเขา่ก็ให้เขานะครับเป็นความสงเขาใ่ไม่ไไหมไม่ใช่คือความส่มาเพราะว่าอันนี้คือกระป๋อที่แบบ ดูอยากได้ที่สุดในชี็คืบชาแนลบอลเกิดอะนเดอะยขึ้นตั้งชื่อว่าตั้งชื่อว่าชาเนลว่